กับข้าวแบบง่ายๆของครัวบ้านนอกคนบ้านๆในวันนี้ก็จะเป็นมะเขือยาวผัดหมูสับใบโหระพาครับ ทำวิธีนี้มะเขือยาวจะไม่ดำสีสวยสดน่าทาน ที่สำคัญรสชาติเข้มข้นกลมกล่อม วันนี้อร่อยแน่นอนครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็จะมีหมูสับครับ มะเขือยาวครับผม มาเป็นสวนเลยครับ พริกแดงจินดาครับ ใบโหระพา แล้วก็กระเทียมไทยนะครับผม พริกแดงจินดา สิบ เม็ดครับ กระเทียมไทย หนึ่งหัวครับ จากนั้นก็ตำรวมกันได้เลยครับต่อไปก็ให้เตรียมน้ำเปล่าประมาณครึ่งลิตรนะครับ ใส่กระมังเอาไว้ เกลือป่นประมาณหนึ่งช้อนครับผม คนให้ละลายเลยครับ ต่อไปเราก็จะนำมะเขือยาวมาหั่นครับ หั่นเป็นชิ้นเฉลียงแบบนี้ก็ได้ครับ หรือว่าหั่นตามใจชอบของแต่ละท่านได้เลยนะครับ หั่นเสร็จแล้วครับ ก็นำมาใส่ในกระมังที่เราละลายน้ำเกลือเอาไว้นะครับ เพื่อไม่ให้มะเขือยาวของเรานั้นดำนั่นเองนะครับเสร็จแล้วก็ทำการล้างเลยครับ ล้างเสร็จก็ใส่ในตะกร้าให้สะเด็ดน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปทอดก่อนที่จะนำไปผัดนะครับ ทำแบบนี้จะทำให้มะเขือยาวของเรานั้นจะสีสวยสดไม่ดำครับ ตั้งน้ำมันให้ร้อนก่อนนะครับ จากนั้นก็นำมะเขือยาวลงทอดก่อนครับเราจะใช้เวลาทอดมะเขือยาวประมาณหนึ่งนาทีนะครับ เอาแค่มะเขือยาวพอนิ่มๆก็ใช้ได้เลยครับได้ที่แล้วก็ตักมะเขือยาวของเราขึ้นมาพักเอาไว้ก่อนครับต่อจากนั้นก็นำน้ำมันออกนะครับ เหลือเอาไว้ก้นกระทะนิดนึงครับ แล้วก็นำพริกกับกระเทียมลงมาผัดให้หอมนะครับเสร็จแล้วก็ใส่หมูสับลงไปผัดรวมกันครับ หมูสับที่เราใช้ในวันนี้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ หรือว่าใครชอบหมูมากกว่านี้ก็เพิ่มเติมเอานะครับ ผัดให้เข้ากันเข้าเนื้อเลยนะครับ จากนั้นก็มาใส่เครื่องปรุงกันครับ เริ่มด้วยน้ำมันหอยประมาณหนึ่งช้อนครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนเหมือนกันครับ น้ำปลานิดหน่อยพอนะครับ น้ำตาลทรายขาวหนึ่งช้อนครับผม ออกหวานนิดนึงนะครับ สำหรับผัดมะเขือยาวเนี่ย ก็รสชาติจะกลมกล่อมนะครับ เติมน้ำเปล่าลงไปนิดนึง เดี๋ยวจะแห้งเกินไปนะครับ ต่อจากนั้นก็ให้ใส่มะเขือยาวที่เราทอดเตรียมเอาไว้ใส่ลงไปผัดตอนนี้ได้เลยนะครับผม ปิดท้ายด้วยใบโหระพาเลยครับ พอเราใส่ใบโหระพาลงไปผัด ก็จะได้กลิ่นของใบโหระพาหอมมากๆเลยนะครับผม เอาละครับ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ไม่ต้องผัดนานเกินไปนะครับผม เสร็จใหม่ๆแบบร้อนๆ ข้าวสวยต้องพร้อมแล้วล่ะครับ วันนี้สงสัยข้าวเกลี้ยงหม้ออีกเหมือนเคยครับ ใครชอบนะครับ สูตรนี้ก็ลองไปผัดทานดูได้นะครับผมมะเขือยาวผัดหมูสับใบโหระพานะครับ สูตรนี้มะเขือยาวจะสีสวยไม่ดำด้วยนะครับผมรสชาติเข้มข้นกลมกล่อมเลยครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ใครชอบก็ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับผมโชคดีมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ